เด็กหญิง นิยาย
คอยรักแม่ทัพไม่เหลียวแล บทที่ยี่สิบเอ็ด ระหว่างที่กำลังคิดอะไรมากมาย รถม้าของสกุลลู่ก็มาหยุดอยู่ที่ด้านหน้าของร้านแห่งหนึ่ง เพราะว่ามีคนรออยู่จำนวนมาก ทำให้ทางเดินระหว่างถนนติดขัดเล็กน้อย ลู่หูหยินมองออกไปด้วยความสงสัย ร้านค้าแห่งนี้เป็นเพียงร้านขนาดเล็ก แล้วก็น่าจะมีเพียงไม่กี่ที่นั่งด้วยซ้ำ แต่กลับมีคนมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ ร้านนั้นขายอะไร ลู่หูหยินถามสาวใช้ด้วยความสนใจ นั่นคือร้านหูต้าเซินเจ้าค่ะ ร้านที่ขายชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกกับปู้ติงอย่างไรเล่าเจ้าคะ สาวใช้รายงานทันที นางเคยแวะมาเพื่อต่อแถวซื้อของหวานที่นี่หลายครั้ง ดูเหมือนว่าลู่หูหยินเองก็ชอบกินสิ่งเหล่านี้ไม่น้อย ของหวานอย่างปู้ติงนี้ต้องกินอย่างน้อยสามหรือสี่วันครั้ง เมื่อได้ยินว่านั่นคือร้านของหวานที่ตนชื่นชอบ ดวงตาของลู่หูหยินก็เป็นประกายทันที ในตอนนี้นางไม่รู้ว่าจะไปที่ใด ก็ดีไม่ใช่หรือ หากนางจะอยู่ที่ร้านนี้สักพัก กินในสิ่งที่อยากจะกินให้พอใจ แต่เมื่อมองไปที่คนจำนวนมาก ก็ไม่รู้ว่าจะฝ่าเข้าไปอย่างไร จะอาศัยตำแหน่งลู่หูหยินก็ย่อมได้ แต่ด้วยนิสัยแล้วนางไม่ได้อยากให้ชาวบ้านรู้สึกว่าพวกครอบครัวขุนนางเอาเปรียบพวกเขา ดังนั้นหากจะเข้าไปกินที่ร้าน ก็ควรไปอย่างคนทั่วไปจะดีกว่า ลู่หูหยินให้สาวใช้ออกไปต่อแถว เมื่อใกล้จะถึงลำดับของนางก็ก้าวลงจากรถม้าไปยืนต่อแถวเอง แม้ลู่หูหยินจะไม่ได้บอกว่านางเป็นใคร แต่ด้วยเสื้อผ้าที่นางสวมก็บ่งบอกฐานะได้เป็นอย่างดี แต่ก็ไม่มีใครแปลกใจนัก อาจเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนร่ำรวย หรือกระทั่งขุนนางบางคนมานั่งกินของหวานที่ร้านแห่งนี้ เจ้าของร้านไม่ได้ให้สิทธิพิเศษแก่ขุนนาง ไม่ว่าใครก็ต้องเข้าแถวตามลำดับอยู่ดี ชาวบ้านทั่วไปชื่นชอบ แม้จะมีขุนนางบางคนไม่ค่อยพอใจ แต่พวกเขาก็ไม่กล้าพูด เพราะกลัวว่าจะถูกเอาไปนินทา การเอะอะโวยวายในเรื่องพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสมควรกระทำ ดังนั้นร้านหูต้าเซินจึงรักษาความสงบสุขมาได้ตลอด เว่ยอันฉีที่กำลังช่วยคนงานของนางจัดขนมให้ลูกค้าเงยหน้าขึ้น ผู้ที่อยู่เบื้องหน้านางเป็นสตรีชั้นสูงคนหนึ่ง อายุราว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี แม้ว่าหน้าตาจะเริ่มมีริ้วรอยแห่งวัย ทว่าดวงตาคู่นั้นยังแจ่มชัด มีความงามอย่างที่สตรีในวัยนั้นควรจะมี บรรยากาศรอบด้านของนางให้ความรู้สึกน่าเกรงขาม แต่เพราะว่าช่วงหลังมานี้ หญิงสาวต้อนรับแขกหลากหลายมากขึ้น นางจึงพบเห็นสตรีเช่นนี้บ่อยครั้ง นายหญิง รับอะไรดีเจ้าคะ เว่ยอันฉีกล่าวต้อนรับอย่างสุภาพ ลู่หูหยินค่อนข้างแปลกใจ ที่เห็นว่าเจ้าของร้านขนมหวานนั้นเป็นเพียงสาวน้อยคนหนึ่งเท่านั้น อายุอานามของนางไม่น่าจะเกิน ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ปี ใบหน้านั้นอ่อนเยาว์ ไม่อาจกล่าวได้ว่างดงามเหมือนสตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวง แต่ก็ละเอียดอ่อนกว่าสตรีชาวบ้านทั่วไป เรียบง่ายและสงบนิ่ง ชวนให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ นางนึกไม่ถึงว่าขนมหวานที่อร่อยเช่นนี้ จะมีผู้ที่อายุยังน้อยอยู่เบื้องหลัง ควรเป็นพ่อครัวที่มีชื่อเสียงและมากประสบการณ์มากกว่า ถึงอย่างนั้นนางก็มิได้ดูแคลนความสามารถของสตรีตรงหน้า อย่างน้อยที่สุดความอร่อยที่เคยกิน ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าอีกฝ่ายมีความสามารถ ความประทับใจแรกพบของลู่หูหยินที่มีต่อเว่ยอันฉี จึงเป็นเรื่องของความสามารถ ข้าต้องการที่นั่ง แล้วก็ปู้ติงกับชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกอย่างละหนึ่ง รอสักครู่นะเจ้าคะ ข้าจะเข้าไปดูที่นั่งด้านในให้ เมื่อกิจการเป็นไปได้ด้วยดี ที่นั่งก็ถูกขยับขยายเข้าไปจนถึงด้านใน เพิ่มอีกสองตัว ตอนนี้เว่ยอันฉีซื้อร้านด้านข้างแล้ว อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกับช่าง เพื่อปรับปรุง แล้วก็เชื่อมต่อสองร้านเข้าด้วยกัน นางคิดว่าอาจจะทำทางเดินระหว่างร้าน เพื่อให้คนงานเดินไปส่งของได้ ทั้งยังจะเพิ่มรายการของหวาน เมื่อเปิดอีกร้าน เพราะร้านมีที่นั่งมากขึ้นถึงสองชั้น ร้านนี้อาจมีไว้สำหรับการซื้อกลับและเป็นครัว ร้านที่ซื้อเพิ่มก็เป็นที่นั่งกินไปเลย จัดการแยกประเภทการขาย จะได้ไม่ต้องมีคนมาต่อแถวยาวเช่นตอนนี้อีก พอดีที่นั่งด้านในยังว่างอยู่ ลู่หูหยินจึงได้เข้าไปนั่งด้านใน นางมองร้านที่ถูกจัดอย่างสะอาดสะอ้าน เครื่องเรือนเรียบง่าย นอกจากนี้ยังมีแมวตัวอ้วนสีขาวขนฟูตัวหนึ่ง นอนอยู่บนเก้าอี้ที่บุด้วยนวมด้านใน แม้นางจะไม่ได้เลี้ยงสัตว์ แต่ก็รู้ว่าแมวที่มีลักษณะเช่นนี้น่าจะมีราคา ทั้งยังงดงามอีกด้วย ขนของมันสะอาดเป็นเงา ราวกับจะเรืองแสงได้ ไม่รู้ว่านางคิดไปเองหรือไม่ แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นจริงๆ ได้แล้วเจ้าค่ะ เสียงเจ้าของร้านสาวทำให้ลู่ฮูหยินละสายตาจากแมวตัวนั้น นั่นแมวของเจ้าหรือ เว่ยอันฉีหันกลับไปมองเสี่ยวไปที่นอนด้วยท่าทางแสนขี้เกียจบนเก้าอี้ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของนาง เมื่อนึกถึงเจ้าแมวที่ไม่ว่าอย่างไรก็ยืนยันว่าจะอยู่ที่ร้าน เพื่อไม่ให้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายกับนาง บางทีชีวิตที่เป็นเช่นนี้ก็สงบสุขดีเหมือนกัน เจ้าค่ะ ชื่อว่าเสี่ยวไป แต่ค่อนข้างหวงตัว ไม่ชอบให้คนนอกจับ ลู่หูหยินผิดหวังเล็กน้อย ก่อนจะนั่งลงกินของหวานที่อยู่ตรงหน้า ด้วยท่าทางมีความสุข ลืมเรื่องขัดใจสามีกับบุตรชายไปชั่วขณะหนึ่ง หลังจากที่หมดชุดแรกแล้ว นางก็ยังสั่งเพิ่มเติม อย่างไรวันนี้ก็กินเสียให้สมใจอยากเถิด กลับไปทั้งพ่อทั้งลูกก็ไม่อยู่บ้านอยู่แล้ว ลู่หูหยินแสดงสีหน้าไม่ค่อยดีนัก เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข จนแม้แต่เว่ยอันฉีก็ยังมองออกว่าลูกค้าท่านนี้มีปัญหาบางอย่าง ตามจริงนางไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นนัก โดยเฉพาะคนอื่นที่ว่านั้นเป็นลูกค้าของร้าน แต่เพราะคนที่มาต่อแถวเริ่มซาลง คนงานของนางสามารถจัดการด้านหน้าร้านเองได้ หญิงสาวจึงเดินมาพักด้านใน และอดเอ่ยถามขึ้นมาไม่ได้ นายหญิงมีอะไรให้ข้าช่วยหรือไม่เจ้าคะ ความห่วงใยที่มาอย่างคาดไม่ถึงในเวลาที่เหมาะสม ทำให้ลู่หูหยินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้ปัญหาที่นางประสบ ก็คือบุตรชายไม่ยอมเชื่อฟัง อีกทั้งสามีก็ยังหมางเมินไม่ปลอบโยนอีก เมื่อมีคนนอกแสดงความห่วงใย ลู่หูหยินก็อดเอ่ยขึ้นมาไม่ได้ ดูสิ ขนาดเจ้าเป็นคนอื่น ยังรู้จักห่วงใยข้ามากกว่าบุตรชายของข้าเสียอีก แต่เมื่อมองเว่ยอันฉี ลู่หูหยินก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ แต่เจ้าคงไม่เข้าใจข้าหรอก ว่าเป็นมารดาที่บุตรชายหมางเมินไม่สนใจนั้นย่ำแย่แค่ไหน ยิ่งกล่าวสีหน้าของนางก็ยิ่งเป็นทุกข์ เว่ยอันฉียิ้มเล็กน้อย เรื่องภายในบ้านไม่ใช่สิ่งที่นางควรไปยุ่ง แต่อย่างน้อยการดูแลลูกค้าก็เป็นหน้าที่หนึ่งของนางเช่นกัน ทำไมจะไม่เข้าใจเล่าเจ้าคะ ข้าเองก็มีบุตรชายอายุห้าขวบคนหนึ่ง ตอนนี้เขาเป็นเด็กดีเชื่อฟังมารดาก็จริง แต่ถ้าวันหน้าเขาดื้อรั้นไม่ฟังคำเตือนของข้าอีกต่อไป ในใจก็คงเจ็บปวดเช่นกันเจ้าค่ะ คิดไม่ถึงว่าลู่ฮูหยินจะมองนางด้วยดวงตาเป็นประกาย เจ้าเองก็มีบุตรชายหรือ โอ้ ใช่แล้ว เด็กคนนั้นตอนที่ยังเล็กก็เชื่อฟังข้าดีอยู่หรอก แต่พอโตขึ้นเขากลับไม่ฟังข้าอีกต่อไป ไม่สนใจว่าข้าจะรู้สึกอย่างไร ทุ่มเททำอะไรเพื่อเขาไปบ้าง มองไม่เห็นความหวังดีของมารดาอย่างข้าเลย ยิ่งพูดนางก็ยิ่งใส่อารมณ์มากขึ้น เว่ยอันฉีตกใจเล็กน้อย กลัวว่าเสียงของฮูหยินท่านนี้จะทำให้ลูกค้าคนอื่นตกใจ จึงขยับเข้าไปใกล้เพื่อสนทนากับอีกฝ่ายด้วยเสียงที่เบาลง ทุกอย่างก็เป็นเช่นนี้มิใช่หรือเจ้าคะ บางทีลูกก็มองไม่เห็นความปรารถนาดีของพ่อแม่ คิดว่าทางเลือกของตนนั้นดีที่สุดเสมอ ใช่แล้วใช่แล้ว ลู่โหหยินพยักหน้ารับ รู้สึกดีขึ้นเมื่อมีคนเข้าใจ ข้าทำทุกอย่างก็เพื่อเขาทั้งนั้น อยากให้เขาแต่งงาน มีภรรยาที่ดี จะได้มีทายาทสืบทอดสกุล แต่เขากลับดื้อรั้นไม่ยอมฟัง อายุปูนนี้ก็ยังไม่ยอมแต่งงาน เมื่อเข้าใจเรื่องราวแล้ว เว่ยอันฉีก็เสนอความคิดเห็น ข้าเข้าใจนะเจ้าคะ ท่านคงกลัวว่าภายหน้าบุตรชายของท่านจะอยู่อย่างเดียวได้ เพียงแต่การแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล็กๆ นายหญิงเป็นสตรีชั้นสูง การแต่งงานยิ่งมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงหลายประการ เพียงแต่ต่อให้ลูกเป็นเลือดเนื้อของพวกเรา แต่เขาก็ไม่ใช่พวกเรา เขามีชื่อและมีชีวิตเป็นของตัวเอง ควรได้เลือกความสุขของตนมิใช่หรือเจ้าคะ ลู่หูหยินต้องการเถียง เพราะถูกสอนมาด้วยแนวคิดเช่นนั้น ลูกเป็นเลือดเนื้อของบิดามารดา ยิ่งในชนชั้นสูงแล้ว ลูกก็เกือบจะเป็นสมบัติส่วนตัวของบิดามารดา การแต่งงาน ชีวิต และการเรียน ล้วนเป็นบิดามารดาจัดหาให้ด้วยความหวังดี แต่เขาก็มีชื่อของตนเอง มีแขนมีขาของตนเอง มีเลือดเนื้อเป็นของตนเอง มิได้พึ่งพาการหายใจของมารดาอีกต่อไป จะทุกข์หรือสุข ดีใจหรือเสียใจ ล้วนเป็นไปด้วยตัวของเขาเองทั้งนั้น แต่ถ้าวันหนึ่งข้าไม่อยู่ ข้าก็แค่ต้องการให้เขามีคนรักที่ดูแลเขาแทนข้า เว่ยอันฉียิ้ม นั่นสิเจ้าคะ หากวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้ว แต่คนที่ยังอยู่กับเขาไม่ใช่คนที่เขารัก และรักเขาจริงๆ ข้าก็จินตนาการไม่ออกเลย ว่าลูกชายของข้าจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร หญิงสาวมองเห็นว่าคนด้านนอกเริ่มเพิ่มขึ้นอีกครั้ง จึงกล่าวทิ้งท้ายก่อนจะออกไปรับลูกค้า นายหญิงยังดูอ่อนเยาว์อยู่มาก บุตรชายของท่านก็คงจะอายุไม่มากเช่นกัน บางทีเราแค่ปล่อยให้เขาพิจารณาชีวิตของตนเองอย่างช้าๆ ก็ดีนะเจ้าคะ ข้าเชื่อว่าท้ายที่สุดเขาต้องมองเห็นความหวังดีของท่านอย่างแน่นอน เว่ยอันฉีกล่าวเช่นนั้นแล้วก็ลุกขึ้นออกไปทำงานด้านนอก ลู่หูหยินถอนหายใจยาว แต่กลับรู้สึกว่าไข่มุกนั้นหวานขึ้น เมื่อคิดตามสิ่งที่หญิงสาวกล่าวเมื่อครู่ ยิ่งเร่งรัดก็ยิ่งทะเลาะเบาะแว้งกัน ความจริงบุตรชายก็อยู่ในการควบคุมของนางมาหลายปีแล้วมิใช่หรือ หรือที่จริงแล้วนางแค่ต้องให้เวลาเขามากขึ้น เหมือนอย่างที่นายหญิงร้านหูต้าเซินว่าไว้ คล้ายว่าความหนักอึ้งในใจนั้นคลายลงเล็กน้อย และสายตาของลู่หูหยินที่มองหญิงสาวคนนั้น ก็ฉายแววชื่นชมเช่นกัน เว่ยอันฉีมองทิศทางของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าเพื่อกะเวลา จากนั้นนางจึงละมือจากงานเพื่อเตรียมตัวไปรับบุตรชายกลับจากสำนักศึกษา ลู่หูหยินเองก็กำลังจะกลับพอดี จึงเดินมาจับมือของเว่ยอันฉีเอาไว้ แล้วกล่าวขอบคุณหญิงสาวอีกครั้ง ข้ากลับก่อน ขอบใจเจ้ามากที่พูดคุยกับข้าวันนี้ ทำให้ข้าคิดอะไรขึ้นมาได้บ้าง เอาไว้คราวหน้าข้าจะมาอุดหนุนเจ้าอีกก็แล้วกัน นางเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะเดินออกไปขึ้นรถม้าที่จอดรออยู่ด้านนอก คิดไม่ถึงว่าการออกจากจวนในวันนี้จะมอบบางสิ่งที่นางคาดไม่ถึง อย่างน้อยที่สุดก็คือการที่นางปล่อยวางอารมณ์เรื่องบุตรชายลงได้บ้างนั่นเอง หญิงสาวก้มศีรษะลงเล็กน้อย เพื่อแสดงความเคารพอีกฝ่าย ยินดีเจ้าค่ะ หวังว่าจะได้ต้อนรับนายหญิงอีกนะเจ้าคะ ไม่ว่าใครก็ต้องชื่นชอบลูกค้าชั้นดีทั้งนั้นไม่ใช่หรือ เมื่อส่งลูกค้าแล้ว นางก็ออกไปรับบุตรชายที่สำนักศึกษา ลู่หมิงรอมารดาด้วยท่าทางร่าเริง เขาเล่าเกี่ยวกับชายชราคนหนึ่งที่ท่านอาจารย์เชิญมาในวันนี้ น่าเสียดายที่ลู่หมิงจำไม่ได้ว่าชายชราชื่อแซ่อะไร ในตอนนั้นเด็กๆทุกคนต่างหวาดกลัวชายคนนั้น แม้ลู่หมิงจะค่อนข้างสงบกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่หวาดกลัว เด็กชายเพียงจัดการความกลัวของตนได้มากกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง ท่านอาจารย์เรียกเขาว่าท่านปรึกษาอะไรสักอย่าง เด็กชายจำเรื่องนั้นได้ไม่มากนัก แต่เขารู้ว่าชายชราผู้นั้นมีตำแหน่งสูง และเป็นขุนนางที่หลายคนต้องเกรงใจ แม้แต่เด็กชายที่มักอวดเบ่งตำแหน่งของบิดา หรือครอบครัวของตนอยู่บ่อยครั้ง ก็ไม่กล้าแสดงอำนาจในเวลานั้น ลู่หมิงชื่นชอบช่วงเวลาที่ทุกคนเท่าเทียมกันมากที่สุดแม้ครั้งแรกที่เข้าเรียน ท่านอาจารย์ใหญ่จะกล่าวว่าเด็กทุกคนในสำนักศึกษาระดับกลางนั้นเท่าเทียมกัน พวกเขามาเพื่อหาความรู้ อยู่ในฐานะของสหายและบัณฑิต แต่ฐานะของครอบครัวที่แตกต่างกัน ก็ยังแบ่งแยกผู้คนอยู่ดี เด็กหลายคนเป็นบุตรหลานขุนนาง บางทีพวกเขาอาจพลาดหวังจากการสมัครเข้าเรียนที่สำนักศึกษาระดับสูงหรือไม่ก็เป็นเพราะบิดามารดาของพวกเขาไม่ได้ใส่ใจแต่แรก หลายคนยังเป็นเพียงบุตรที่เกิดจากอนุภรรยาของพวกขุนนาง พวกเขาจึงไม่ได้รับการสนับสนุนให้เข้าเรียนในสำนักศึกษาระดับสูง เด็กเหล่านี้มักอวดอ้างและข่มขู่ผู้อื่นด้วยอำนาจของบิดามารดา หากท่านอาจารย์พบก็จะตำหนิว่าพวกเขาแต่ใครจะรู้ว่าเด็กเหล่านั้นจะฉลาดยิ่งกว่าที่พวกเขาคิดไว้ และพวกเขาก็ไม่อาจเฝ้าดูพฤติกรรมทั้งหมดของเด็กเหล่านั้นได้ ดังนั้นไม่น่าแปลกใจ ถ้าจะมีเด็กที่ยังแอบข่มขู่สหายร่วมชั้นในบางเวลา ลู่หมิงไม่ชอบวิธีการเช่นนั้น แต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ก็แค่ทำเหมือนไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น แต่วันนี้อำนาจของชายชราคนนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบ และไม่มีใครกล้าพูดอะไร บางทีอาจเป็นเพราะใบหน้าของเขาค่อนข้างดุ แม้แต่ชายที่ขายหมูในหมู่บ้านก็ไม่อาจเทียบกับชายชราคนนั้นได้ แล้วลูกชอบเขาหรือไม่ แน่นอนว่าเด็กชายพยักหน้ารับอย่างยินดี ขอรับ เขาเก่งมาก ไม่ว่าใครถามอะไรก็ตอบได้ทุกอย่างเลย แต่เด็กคนอื่นกลัวเขา มีแต่ข้าเท่านั้นที่กล้าหาญ เว่ยอันฉีไม่ได้คิดอะไร หลังจากที่ฟังเรื่องนั้น นางลูบศีรษะบุตรชาย ก่อนจะจูงมือเขาเดินไปตามถนน มุ่งหน้ากลับร้านหูต้าเซิน ทว่าด้านหลังในระยะที่ไม่ไกลออกไปนัก มีร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ นี่คงเป็นชายชราที่ลู่หมิงกล่าวถึงเมื่อครู่ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หญิงสาวคนนั้น มองนางจับมือเด็กชายเดินจากไป นี่คงเป็นสตรีชาวบ้านที่บุตรชายเคยเอ่ยถึง มารดาของหลานชายเขา ในสายตาของนายท่านลู่ เว่ยอันฉีมิใช่หญิงงาม แต่ถ้าเทียบจากหญิงสาวชาวบ้านที่มาจากดินแดนธุรกันดารทั่วไป ก็นับว่าดูดีทีเดียว แต่หลังจากที่ได้เรียนรู้ความเป็นมาในชีวิตของอีกฝ่าย เขาก็รู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้น่าชื่นชม นางใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพื่อเลี้ยงดูบุตรชายเพียงคนเดียว แต่ก็สามารถเลี้ยงดูเด็กคนนั้นได้ดี แม้ว่าลู่หมิงจะไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบายนัก แต่เด็กคนนั้นก็คิดดีและกตัญญู เห็นได้ว่าเป็นเพราะการได้รับความรักและความเอาใจใส่จากมารดา เมื่อเห็นเช่นนี้เขาจึงเข้าใจบุตรชาย จากคนยากจน ต่อสู้จนสร้างร้านค้าที่กลายเป็นที่นิยมในเมืองหลวง แล้วยังส่งบุตรชายเข้าสำนักศึกษาระดับกลางได้ ก่อนหน้านี้ได้ยินว่านางมีความสามารถที่จะส่งลู่หมิงไปที่สำนักศึกษาระดับสูงด้วยซ้ำ แต่เพราะปัญหาเรื่องชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยกว่า จึงเกรงว่าบุตรชายอาจถูกเด็กคนอื่นรังแก เลยเลือกที่จะส่งเด็กคนนั้นมาเข้าเรียนที่นี่แทน นายท่านลู่นึกชื่นชมเช่นกัน คนที่ต่อสู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง มักเป็นคนเด็ดขาด นางไม่จำเป็นต้องพึ่งพาบุรุษเพื่อเอาตัวรอด ทั้งยังไม่คิดถึงเรื่องของอำนาจวาสนาอะไรทั้งสิ้น มิเช่นนั้นคงไม่เลือกที่จะให้บุตรชายเพียงคนเดียว เรียนเพียงสำนักศึกษาระดับกลาง หากพูดกันตามตรงในแง่ของมิตรสหาย และโอกาสก้าวหน้าในอาชีพ ย่อมน้อยกว่าสำนักศึกษาระดับสูง สตรีเช่นนี้จะใช้วิธีการเด็ดขาดด้วยก็คงไม่ได้ จะอ่อนโยนจนเกินไปก็ยากที่นางจะใจอ่อน หวังว่าบุตรชายของเขาจะมีวิธีการที่ชาญฉลาด โดยเฉพาะกับเด็กน้อยที่ทำตัวเป็นเกราะคอยป้องกันมารดาอย่างลู่หมิง เมื่อนายท่านลู่กลับมาที่จวน ก็ได้รับรายงานเรื่องที่ฮูหยินของเขาออกไปด้านนอกมาทั้งวัน ชายชราใหญ่จะไม่รู้จักฮูหยินของเขา อยู่กินกันมาเกือบสามสิบปี ย่อมเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง เรื่องที่บุตรชายปฏิเสธกู่ลี่หยุนไม่ได้ น่าหงุดหงิดเท่ากับการปฏิเสธความจริงใจของนาง สิ่งที่นางห่วงใยมากที่สุด และมักบ่นกับเขาเสมอคือ กลัวว่าภายหน้าบุตรชายจะอยู่เพียงลำพังไม่ได้มากกว่า แม้จะมีสาวใช้มากมายรอบตัว แต่จะมีใครดูแลเขาได้ดีไปกว่าภรรยากับบุตรของตน อีกทั้งเรื่องคราวนี้ก็เป็นความผิดของเขาที่ไม่ปลอบโยนฮูหยิน นางคงไม่พอใจ แล้วก็ประชดประชันเขาด้วยการออกไปข้างนอกทั้งวัน ดังนั้นก่อนที่จะเข้ามาด้านใน ชายชราจึงคิดว่าฮูหยินของเขาคงแสดงสีหน้าไม่ค่อยพอใจ นายท่านลู่เตรียมถ้อยคำเอาไว้มากมายเพื่อขออภัยนาง แต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นตรงหน้ากลับกลายเป็นลู่ฮูหยินที่กำลังสั่งบ่าวรับใช้ ให้เตรียมอาหารสำหรับสามีและบุตรชาย เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าสามีกลับมาแล้ว แม้เขาจะเห็นท่าทางไม่ค่อยพอใจเล็กน้อยของนาง แต่ถึงอย่างนั้นความไม่พอใจนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ข้าจะให้คนเอาของว่างมาให้นะเจ้าคะ นายท่านลู่แปลกใจ เพราะเขาไม่ได้เตรียมตัวมารับมือกับเรื่องราวเช่นนี้ ไม่นึกว่าฮูหยินของตนจะไม่แสดงอาการโกรธออกมา แต่กลับพยายามทำตัวเหมือนปกติ นายท่านลู่กลับรู้สึกว่าความผิดปกติเช่นนี้ของนาง ดูน่ากลัวยิ่งกว่าเสียอีก เขาจับมือของฮูหยินเอาไว้ด้วยท่าทางเอาอกเอาใจ ไม่ต้องหรอก ข้าไม่เหน็ดเหนื่อยถึงเพียงนั้น แล้วเจ้าล่ะ ได้ยินว่าออกไปข้างนอกมาทั้งวันเลยไม่ใช่หรือ ไปทำอะไรมา รอยยิ้มของลู่ฮูหยินดีขึ้น เมื่อคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว สามีของนางก็ยังห่วงใยว่านางหายไปที่ไหน มิใช่ปล่อยปละไม่สนใจกันเลย ความหนักอึ้งในใจจึงยิ่งน้อยลงไปอีกครั้ง นอกจากนี้นางยังต้องการเล่าเรื่องสตรีที่นางได้พบในวันนี้ให้สามีฟัง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ